สังเกตกันไหมว่าลีกซาอุดิอาระเบียยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ไม่มีนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกเข้ามาแจมเลย ถือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตากับลีกที่สะพัดทั้งตลาดนักเตะและเม็ดเงิน แต่ก็มีแก๊งหนึ่งคือแก๊งแชมป์โลก ถึงแม้จะอยู่ปลายอาชีพแล้ว แต่ก็ไม่มีใครสนใจมาโกยเงินริยาดเลย 8 เดือนหลังอาร์เจนตินาคว้าแชมป์เวิลด์คัพ 2022 ที่ประเทศกาตาร์ ซึ่งคล้อยหลังนั้นคริสเตียโน โรนัลโดก็เดินนำทัพสตาร์น้อยใหญ่ ทั้งคาริมเบนเซม่า จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ริยาดมาเลส อดีตแชมป์โลกอย่างเอ็นโกโลคองเต้ และล่าสุดเนย์มาร์จูเนียร์อีกซูเปอร์สตาร์ก็เก็บกระเป๋าย้ายมาปาร์ตี้จากปารีสแซงต์แชร์แมง แต่กลับกันนั้นเลโอเนลเมสซี่พี่ใหญ่สุดที่รักของเนย์มาร์ที่หอบหิ้วกันมาจากบาร์เซโลนากลับตัดสินใจปฏิเสธอัลฮิลาลกับปลายทางชีวิตค้าแข้งของกัปตันแชมป์โลก จนเพิ่งไปคว้าแชมป์รายการที่ 44 ของตัวเองกับอินเตอร์ไมอามี่ที่อเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา จากปฏิกิริยาของพี่ใหญ่ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตปนแปลกใจว่าทำไมทั้งอังเคดิมาเรีย โรดิโกเดอปอ ลาตาโรมาติเนส เลอันโดปาราเดส นักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกเหล่านี้ที่มีข่าวตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ต่างก็ปฏิเสธข้อเสนออันมหาศาลของลีกซาอุ ตามลูกพี่ใหญ่ จากการเฉลยผ่านคริสเตียโนโรเมโร เซนเตอร์แบ็กของไก่เดือยทองกับ SB Nation ที่เคยมีข่าวกับอาร์นาเซอร์ของโรนัลโด แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธ เพราะยังมีความสุขกับพรีเมียร์ลีก และพูดถึงเพื่อนร่วมทีมคนอื่นไว้ว่าโรดิโกเดอปอ เดอะบอดี้การ์ดของเมสซี่ที่ปฏิเสธอัลอาลีไป และยังมีความสุขดีกับแอตมาดริด เลาตาโรมาติเนสก็ปฏิเสธรายได้ปีละ 60 ล้านยูโร ซึ่งมากกว่าที่เดิมถึง 3 เท่าที่อินเตอร์มิลานกับอัลฮิลาล เลอันโดปาราเดสจากปารีสแซงต์แชร์แมงก็ปฏิเสธทีมจากซาอุรวมถึงเชลซี แล้วกลับบ้านเก่าโรม่าด้วยค่าตัวแค่ 4 ล้านยูโร อังเคลดิมาเรียหลังหมดสัญญากับยูเวนตุสก็ปฏิเสธทั้งลีกซาอุและเพื่อนเก่าเมสซี่ที่อินเตอร์ไมอามี่แต่เลือกกลับรังเก่าที่เคยสร้างชื่อไว้อย่างเบนฟิก้าซึ่งมีนิโคลัสโอตาเมนดี้เซนเตอร์แบ็กคู่หูของโรเมโรเองรอรับอยู่ในโปรตุเกส หรือที่จริงแล้วสาเหตุที่ทุกคนมีข่าวและไม่ยอมย้ายไปอาจจะเป็นเพราะว่าอาร์เจนตินายังมีความแค้นเพราะซาอุดิอาระเบียเป็นชาติเดียวที่ชนะพวกเขาในฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมา หรือเป็นเพราะว่าซาอุดิอาระเบียอาจจะมองว่านักเตะแชมป์โลกไม่เก่งเพราะเคยแพ้พวกเขาหรือเปล่า